สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นับเป็น ISUZU D-MAX นับ ลูกค้าจะทำการติดตั้งนับ เป็น projector BI-VOX 9.1 นับ พร้อมกล่องวงแหวนนับเดี๋ยวมาดูแสงนับ ไฟหรี่ครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องวงแหวนนับนะครับ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำนับจะเป็น projector BI-VOX 9.1 Black Edition นับ ขนาดเลนส์ลูกแก้วนับ 3.2 นิ้วนับ ไฟสูงครับ projector ทุกตัวนับจะเป็นไฟ xenon สูงต่ำในตัวนับเดี๋ยวดูแสงหน้ารถนับ ไฟต่ำครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนับ สูงครับ ปล่อยครับ
ลองเปิด
ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถนับ สว่างไม่ต่างกันเลยนับ ทางร้านนับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนับ สนใจนับงานติดตั้งดีๆเนี่ยนับ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook นับ BT Premium Auto Xenon นับ จากทีมงานช่างหมีนับ โอเคครับ คอมครับ